สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เจริญรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ มีรถขุดเล็กเก่านอกนะครับนำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Kobelco Sk หกศูนย์ สิบ นะครับ เก่านอกยังไม่เคยใช้งานที่ไทยนะครับ รถสวยนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานนะครับ รถใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับ เก่านอกนะครับนะครับ ตัวรถสวยนะครับ เดี๋ยวชมรถภายนอกก่อนนะครับ คันนี้ขายอยู่นะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับพร้อมเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับลูกค้า ตัวรถสวยนะครับ Kobelco นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ สวยๆสวยๆเลยลูกค้านะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อืมนะครับ สภาพสวยๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับ อืมนะครับ เป็น Kobelco Sk หกศูนย์รุ่นสิบนะครับ boom arm นะครับ มาดูบูมสลักบูมนะครับ boom arm สวยๆอยู่นะครับ arm ไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีปะนะครับ สวยๆเลยซิงกระบอกไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แห้งๆบุ้งกีห้าฟันขนาด ขนาดใหญ่นะครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ สวยๆอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับมาดูใบมีดนะครับใบมีดยังสวยอยู่นะครับช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเต็มนะครับ เฟรมไม่มีผุนะครับ เฟรมสวยๆนะครับล้อนำไม่โผล่นะครับ sprocket หนามหนาๆนะครับบูโซ่เต็มๆนะครับ ไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับดูช่วงล่างนะครับผม เฟรมนะครับเฟรมสวยเลยข้างล่างแห้งๆนะครับ รถไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ sprocket นะครับหนาหนาๆนะครับใบแท็กที่สวยเต็มๆนะครับ เฟรมสวยๆนะครับล้อนำไม่มีโผล่นะครับดูต่อไปครับแพ control นะครับจุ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 แพ control นะครับแพ control สวยๆเลยนะครับลูกค้าประมาณนี้เลยแห้งๆแกะๆนะครับ ราคาห้าแสนห้าต่อรองได้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับรถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับประกันหนึ่งเดือนเครื่องปั๊มตัวเดิมนะครับซื้อกับเราสบายใจสุดนะครับ บริการหลังการขายเรามีให้นะครับ แต่ต้องคุยคุยคุยกันก่อนนะครับผมดูเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ยันม่านะครับประมาณนี้เลยแห้งๆนะครับสวยๆเลยนะครับ เครื่องปั๊มแห้งนะครับ แรงดีไม่มีตกนะครับ สวยๆสวยๆนะครับ ดูห้องโดยห้องห้องโดยสารกันนะครับ ต่อไปนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ห้องโดยสารสวยๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับโกเบนะครับ เอส เค หกศูนย์รุ่นสิบนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ตอนสตาร์ทกันนะครับ โอ้ยนะครับโทษทีนะครับ นะครับประมาณนี้เลยครับผม บึ้มนะครับแอร์เย็นเจ็บนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ตอนสตาร์ทกันนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม นะครับ Kobelco Sk หกศูนย์รุ่นสิบนะครับ เอส เค หกศูนย์รุ่นสิบเก่านอกนะครับราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทต่อรองได้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับลูกค้าท่านใดหารถขุดเล็กใช้อยู่นะครับอย่าลืมนึกถึงเรานะครับเจริญรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับมีรถขุดเล็กเก่านอก เข้าใหม่ทุกเดือนนะครับเดือนนี้มีสองคันนะครับเป็นโกเบอ่า เอส เค หกศูนย์รุ่นสิบแล้วก็ พี ซี ห้าแปดจุดแปดนะครับอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดินทางมาถึงอีกวันหนึ่งนะครับนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวรีวิวต่อให้ดูนะครับตอนนี้มาถึงคันนี้คันเดียวก่อนนะครับรถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับประกันให้หนึ่งเดือนนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจหารถนะครับโทรมาคุยต่อรองราคากันได้นะครับหรือมาลองขับได้นะครับ รถอยู่ที่อำเภอโคกสูงนะครับห่างจากสพอโคกสูงนะครับสามกิโลนะครับสพอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับสนใจโทรมาต่อรองราคาหรือ conference call ดูรถกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ